พี่อ้ำขาห่างหายจากงานอีเวนต์ไปนาน
ค่ะ
แค่ไหนเอ่ย
ก็เป็นเดือนนะคะ
เออทำไมถึงแบบไม่
ที่ก็เบื่อเบื่อเหมือนกันนะคะ
แต่วันนี้คือยอมใจอ่อนมา
ก็จะเลือกรับเฉพาะที่รู้จักกันและเป็นงานที่แบบว่าเคยมาทำให้เขาประจำ
เหมือนจะแบบว่างเว้นจากงานอีเวนต์เลยไหมคะหรือจะยังไงจะวางมือไหม
เดือนหน้ารับแล้วค่ะ
อะไรคนยังสงสัยเหมือนข่าวดีมีมาตลอดว่าพี่อ้ำจะสละโสดแล้วอะไร
ไม่มีค่ะ
ไม่แต่งงาน
ไม่เคยคุยกันด้วย
ก็ยังไม่มีของ
ไม่เคยคุยเลยค่ะอ่านแต่ข่าวกันละค่ะ
เห็นข่าวแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
บางทีก็เอ๊ะบางเล่มก็รู้ดีกว่าเราอีกอะเรายังไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยคุยกันนะคะจริง
แต่มันก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆว่าภายในปีนี้พี่อ้ำจะแต่งงาน
ๆใครให้ข่าวนะคะ เพื่อนบางคนก็ไม่รู้มั้งคะเพราะว่าเขาคงไม่รู้มากกว่ามีเพื่อนสนิทหลายคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มีข่าว
เขาแต่แซวๆนะเขาไม่ได้พูดเรื่องจริงนะคะ
ค่ะ แต่มีข่าวมาว่าในปีภายในปีนี้พี่อ้ำจะมีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีข่าวออกมา
อ้ำไม่รู้เลยเพราะอ้ำไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยจริงๆ
แล้วมันก็มีข่าวแบบว่าพี่อ้ำให้เพื่อนๆเตรียมแต่งตัดชุดอะไรอย่างนี้แล้วเรียบร้อยแล้วอะไรอย่าง
เดี๋ยวตัดชุดรอ
ไม่มีค่ะมีแต่อ้ำตัดชุดงานของเพื่อนอ้ำไม่เคยให้ใครตัดชุดงานอ้ำ
นี้ เออ ได้ถามหรือเปล่าครับเกี่ยวกับเรื่องที่มีข่าวว่าพี่อ้ำจะแต่งงานกันอะไรเงี้ยเขางงไหมครับกับข่าว
เขาไม่อ่านข่าวยิ่งกว่าอ้ำอีกค่ะคืออ้ำเป็นคนไม่สนใจอะไรแล้วแต่เขาไม่สนใจยิ่งกว่าอ้ำอีกค่ะ คือพูดจริงอ่ะไอ้เรื่องแต่งงานนะทุกคนรู้ดีกว่าอ้ำอ้ำยังไม่รู้เรื่องเลยอ้ำยังไปไม่ได้อ้ำต้องทำงานถ้าอ้ำแต่งงานไปอ้ำจะทำงานที่ไหนล่ะคะพูดตรงๆคือไม่ต้องเขียนอีกแล้วอะคือถ้าแต่งงานจะบอกเขาไม่ได้โกหกไม่ได้อยากจะปิดบังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆนะ
มีเพื่อนๆแบบเชียร์ไหมคะว่าเออปีนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครอยากให้อ้ำไปไหนหรอกจริงๆเพราะทุกคนอยู่เป็นแบบเป็นกลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ย
ทางพี่เขาทราบไหมครับว่า
ไม่ได้ไปค่ะประเทศไม่ได้ไปมาหลายปีแล้ว3-4 ปีแล้ว ไปญี่ปุ่น
ไม่ เบรกงานเท่าไหร่
ก็เป็นช่วงพักผ่อนบางทีมันก็มีแบบว่าเบื่อเบื่อขี้เกียจเจอคนนะนะคะ
ถามเรื่องข่าวนิดนึงค่ะที่แบบว่าเรื่องปูปยาค่ะที่เหมือนแบบหลายคนมองว่ามาขึ้นแท่นแทนที่พี่อ้ำ
ไม่เกี่ยวอะไรกับอ้ำด้วยคนอื่นอ้ำไม่รู้ค่ะ
แบบประมาณว่า
ไม่เคยอ่านข่าวคือตั้งแต่เดือน2 เดือนที่ผ่านมาไม่ติดตามข่าวอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
หลายคนยังจับคู่พี่อ้ำกับน้องปู
มันมี
ไม่เกี่ยวกับอ้ำค่ะไม่สนใจเรื่องใครทั้งนั้น
ก็บอกว่ามันจะเป็นขึ้นมาเป็นเซ็กซี่ตัวแม่แทน
ก็แล้วแต่ใครไม่เกี่ยวกับอ้ำค่ะ
มันมีงานอีเวนต์หนึ่ง เหมือนประมาณว่าพี่อั้มต้องไปอะไรเงี้ยแล้วเป็นพี่ปูเสียบแทนคนก็เลยโยงกันว่าพี่อั้มกับพี่ปูแบบว่าเกาเหลากันอะไรอย่างงี้
อ้าวแล้วถ้าอ้ำไม่ไปแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอ้ำอ่ะอ้ำไม่คนไม่ไปเองอ้ำเพิ่นว่ามีปัญหานิดหน่อยค่ะเลยไปไม่ได้
แต่ได้รับการติดต่อจากงานอีเวนต์มาจริงๆใช่ไหม
ติดต่อค่ะแล้วก็เพิ่งแคนเข้าไปก่อนล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่งเพราะว่ามีคนติดต่อคิวมาเยอะมากจนบางทีเราแบบปวดหัวว่ามาหลายทางมากก็เลยแบบไว้โอกาสหน้าดีกว่า
หลายคนก็มองว่ามีพี่อั้มที่ไหนก็จะไม่มีพี่ปูที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยบอกว่า
ไม่เกี่ยวว่าคิดมากอ้ำไม่สนใจเรื่องใครจริงๆไม่สนใจจริงๆค่ะ
พี่อ้ำครับเหมือนกับคนมองว่าเอ้ยเนี่ยเขาเสียบในตำแหน่งของเซ็กซี่แทนเราแล้วก็มาเสียบในเรื่องของ
แล้วถ้าเราไม่ไปแล้วใครจะมาคะก็ต้องมีคนมาอยู่แล้วมันปกติอ่ะเป็นเรื่องไร้สาระจริงๆไม่ได้สนใจเรื่องนี้จริงๆค่ะ
กับการที่ถูกโยงแบบว่าเป็นประเด็นเกาเหลากันในพี่อ้ำไม่ได้ซีเรียสเลยใช่ไหม
อ้ำไม่ได้อ่านข่าว จริงๆมีเมื่อวานที่เพิ่งรู้ว่า มีข่าวอะไรนิดหน่อยเพื่อนบอกว่าเอ้ยไม่ได้ไปงานมีแค่นิดเดียวเองนอกนั้นไม่รู้เรื่องจริงค่ะ
กับอีกเรื่องล่าสุดเนี่ยค่ะพี่อ้ำที่แบบว่าพี่อ้ำลงรูปโพสในอินสตาแกรมนะคะที่มันเป็นรูปร้านทำเล็บอะค่ะได้ข่าวมาว่ารูปนี้มีมูลค่าถึง7 หลักเลยพี่อ้ำ
ค่าอะไร
ค่าลงรูปอะค่ะค่าโฆษณาลงรูปร้านทำ
คนคิดนี่ไร้สาระมากพูดจริงๆว่าไม่เคยรับเงินจากการโฆษณาอะไรทั้งสิ้นใครติดต่อมาไม่เคยรับไม่เคยโปรโมทให้ใครอยากจะโปรโมทก็คือโปรโมทด้วยตัวเองไม่มีใครใช้ ไม่มีทางของอ้ำถ้าดูได้อ้ำไม่เคยขายของอะไรเลย ไม่ชอบเรื่องพวกนี้ด้วย
ได้ข่าวว่าค่าลงไอจีของอ้ำนี่คือจะล้าน
อ้ำไม่เคยรับไม่เคยอ้ำไม่ชอบเรื่องนี้ค่ะจริงๆซีเรียสมากไม่ชอบแล้วก็ไม่คงไม่มีใครติดต่อมาเคยมีแต่ไม่ชอบ
แต่
ก็คือจะไม่รับงานผ่านไอจีเลย
ไม่ค่ะ
ก็ยืนยันว่าภาพนั้นเป็นแบบว่าพี่อั้มไปใช้บริการปกติไม่ได้โปรโมทให้ใครใช่ไหม
ใช่คือถ้าอย่างเสื้อผ้าก็เฉพาะบางร้านที่เรารู้จักกันเป็นเพื่อนเรากัน ไม่งั้นไม่เคยโปรโมทให้ใครอย่างที่เราลงเราจะบอกว่านี้ลงจากที่เราชอบจริงๆบริการนี้เราชอบจริงๆเราลงให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากบางอันที่เป็นพรีเซนเตอร์ก็คือเราใช้จริงๆเพราะฉะนั้นมัน นอกนั้นไม่เคยค่ะไม่มี โอเคนะคะ
พี่อ้ำถามถึงละครนิดนึงเห็นห่างหายไปนาน
ยังไม่มีค่ะ
ทำไมถึงยังไม่รับหรืออะไร
อยากพักนะคะ เนี่ยพอออกมารับงานก็จะต้องเจอคำถามเดิมๆแล้วมันเบื่อจริงๆ
หลายคนถามถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ยังไม่รับ
เออ
แสดงว่ามีผู้ใหญ่ติดต่อเข้ามาบ้าง
มีค่ะมีค่ะเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน
ความรักกับพี่แอมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่อ้ำ
ก็เรื่อยๆค่ะ ก็ดีค่ะ
เออ